เงินออกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเด้อว่าสนองนี่เงินเดือน 7นี่ได้หลายปานใด คุณเห็นแล้วคุณจะอึ้ง ได้หน่อยได้หลายก็ตามส่งคือเก่าครับพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันบัดที่เนี่ย ได้หลายปานใด 1,960,000 วอนครับพี่น้อง 9 ปีแล้ว ทำงาน 20 วันนะครับผม ทำงาน 20 วันได้เงินล้านเก้า บัดที่นี่เงินกุ๊กมินก็หักหน่อยลงหน่อยลง แนวเฮาสิได้หันห้ามานี่ ผู้ใดอันได้หน่อยก็นี่ก็สารภาพมา สำหรับผมได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ย้ายก็ย้ายบ่ทันแล้วล่ะ มันสิเบิดวีซ่าแล้ว จักเขาจะอยู่ฮอดมื้อใด แต่ว่าออกแล้วเฮ็ดจั่งใดก็ส่งคือเก่าครับพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายก็ต้องส่ง เอาไว้หลายบ่ได้ดอก เอาไว้โดนบ่ได้ มันสิไปทางใหม่ก่อน แฮ่งตาเป็นหาบอยู่ อันคือจั่งปลาสิลงลีนี่ ผู้จอบจะยืมก็เลย ผมก็ต้องฟ้าวส่งนะครับพี่น้อง ก็บัดนี้ก็เลยจัดไปแล้วเรียบร้อย ส่งไปแล้ว ส่งไปลุ้นรับรางวัลนำ E9Pay นะครับพี่น้อง ส่งไปแล้ว 1 ล้านวอนนะครับ นี่ นี่เด้อ แอดมินเจ้ามาเบิ่งเด้อ ผมส่งแล้วเด้อ 1 ล้านวอนนี่ครับผม ส่งล้านวอนได้เท่าไหร่นะครับ ส่งล้านวอนได้เงิน 26,526 บาท เอาได้เท่าใดก็ตามตัว มันจำเป็นต้องส่งครับพี่น้อง ส่งไปให้ทางบ้านเนาะครับเนาะ ลุ้นรับรางวัลนะครับ สำหรับใครที่ ผู้ใดเงินออกทันนะครับเด้อ ผู้ใดที่เป็นสมาชิกของ E9 Play นะครับผม ก็ลุ้นรับรางวัล ถ้าส่งเกิน 250,000 วอน ลุ้นรับของรางวัล ก็คือหม้อกระทะไร้น้ำมันนะครับผม กระทะไฟฟ้าไร้น้ำมัน แล้วก็ถ้าใครส่งไม่เกิน 2,000 บาท ก็จะได้รับลุ้นรับ power bank อีก 5 รางวัลนะครับเนาะ อันนี้มีข่าวดีมาบอกกับพี่น้อง แต่ว่าเงินค่าแรงก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีองค์มีโอนำเขา มา 9 ปีก็ได้ส่ำเก่า คันมันผม แต่ว่าตอนนี้เฒ่าแก่ก็รู้สึกว่าจะ มันบ่มีการมีงานก็เฮ็ดไปส่ำพอปานนั้นแหละครับพี่น้อง ผู้ใดได้เงินดีได้เงินหลายก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ แต่ว่าถ้าผู้ใดกำลังมองหาแอปส่งเงินอยู่ ก็นี่เลย ทักมาหาสนอง วรรณษาได้ แอป E9 Pay Thailand นะครับผม ส่งได้ สมัครได้ทั้งคนที่มีวีซ่าและไม่มีวีซ่าเนาะครับเนาะ สำหรับผมก็ส่งกับแอปนี้มาตลอดนะครับ แต่ว่าการส่งเงินนี่ ถ้าผู้ใดบ่มีความจำเป็นก็รอก่อนก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้เรทเงินก็บ่ค่อยดีปานใด มันตอนนี้มัน 38 วอน มันได้หนึ่ง ถึงแลกได้ 1 บาทนะครับพี่น้อง ก็เรทเงินบ่ค่อยดี คันก่อนหน้านี้ประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้ว เดือน 6 บ่คือจั่งใด ที่ช่วงที่ผมอยู่นาเมียง โอ้ย เรทเงินดีคักพี่น้อง แต่ว่านี่แหละ เงินมันมาขี้ร้ายในช่วงนี้แหละ อันหลังๆมานี่แหละนี่ มันจะเป็นนำอิหยัง เป็นนำเหตุการณ์บ้านเมืองจั่งใดก็บ่รู้ <laughs> นะครับ แต่ว่าก็ส่งได้บ่หลายดอก แต่ว่าก็ได้หลายหน่อยๆก็ส่งคือเก่า ผู้ใดอยากลุ้นรางวัลก็ส่งได้นะครับ วันที่ 10 ถึง 12 สิงหาคมนี้ ลุ้นรับรางวัลด้วยกันนะครับผม ส่งไปแล้วเด้อ แอดมินเด้อ มาเบิ่งผมเด้อ เจ้าเด้อ เพื่อมีสิทธิ์นำหมู่นะครับเนาะ ส่ง 5 นาทีเงินเข้าแล้วนะครับ หนึ่งเงินเข้าเนี่ยละ ส่งได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับเนาะ เอาใส่เสื้อผิดลายที่มื้อนี้ โอ้ย สภาพมันคือตัวใหญ่แท้ นุ่งสุเทียมคือตัวน้อยๆ หนึ่ง ลืมข้าวฟ้าวหลาย เอาฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์สนอง วรรณษานะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย เงินหลาย นุ่งเสื้อบ่แม่นลาย